สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณทศพล ชัยสำริดผล ผู้สื่อข่าว BBC ไทยมานำเสนอครับ หัวใจ ไม่ไร้หวัง ไม่เชื่อโลกโซเชียลของเหล่าพสกนิกร ผู้รักพระองค์ภา ข้าราชการในชุดขาวเดินขวักไขว่เข้าออกอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย แต่คนกลุ่มหนึ่งในชุดสีส้มสดใส ไม่ว่าจะนานกี่ชั่วโมง ยังคงปักหลักอยู่ที่เดิม บริเวณปากทางเข้าอาคาร ในมือถือพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา หรือที่พวกเขาเรียกพระนามสั้นๆว่า พระองค์ภา หญิงชราผมสีดอกเหลาคนหนึ่ง นั่งอยู่บนรถเข็นวีลแชร์ แต่เธอไม่ใช่คนไข้ของโรงพยาบาล แต่เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่พร้อมใจสวมเสื้อยืดสีส้มของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพามาให้กำลังใจพระองค์ภาอยู่ห่างๆด้วยความหวังว่า คำภาวนาของพวกเขาจะส่งผ่านกำแพงให้พระองค์หายจากอาการพระประชวรในเร็ววัน เราอยู่ตรงนี้ เราอยู่ข้างล่างนี้นะเพคะ อยากให้ท่านรับทราบ เรามาอยู่ตรงนี้ อยากให้ท่านหายไวๆ มาเป็นมิ่งขวัญกำลังใจของพวกเรา วอนวิมล ณ ระนอง วัย 70 ปี บอกกับ BBC ไทย ในมือของเธอเป็นภาพถ่ายเซลฟี่ของเธอกับพระองค์ภา อดีตศิษย์เก่ารุ่นพี่คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นัดแนะกับผองเพื่อนวัยกลางคน ที่เรียกตนเป็นขาประจำการรับเสด็จ เพื่อมาให้กำลังใจและรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่โรงพยาบาล 1 วันหลังทราบข่าวในสังคมออนไลน์เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2565 แม้จะทราบข่าวการประชวรจากโลกอินเทอร์เน็ตและกลุ่มไลน์แต่วอนวิมลไม่เชื่อข้อมูลอื่นใดที่นอกเหนือจากในแถลงการณ์ของสำนักพระราชวัง และพูดคุยกับ BBC ไทยด้วยรอยยิ้มและสีหน้าเต็มเปี่ยมด้วยความหวังตลอดการสัมภาษณ์ ไม่เชื่อเลยอย่างที่เห็นในหลวงและพระราชินีเสด็จมา แล้วก็เสด็จกลับ เราก็รู้สึกใจชื้นแล้วว่าสถานการณ์ไม่เหมือนกับที่ใครๆเขียนใครๆพูด ไม่งั้นท่านจะต้องอยู่นานกว่านี้ แต่นี่ท่านก็อยู่และตามเวลาที่เหมาะสมแล้วท่านก็เสด็จกลับ สภากาชาดไทยประกาศว่า จะเปิดให้ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ ชั้น 1 อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ไม่เว้นวันหยุดราชการ และนี่คือเรื่องราวแห่งความเชื่อมั่น ความเศร้าสลดใจ และเสียงสวดมนต์พร้อมใจถวายพระพรด้วยความเชื่อเปี่ยมล้นว่า พระองค์ภาจะหายประชวรเร็วไวหลังหมดพระสติด้วยพระอาการทางพระหทัยเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมในจังหวัดนครราชสีมา มือขาอ่อน อีกฟากฝั่งแต่ไม่ห่างไกลจากกลุ่มพระสงฆ์นิกรชุดส้มของวรวิมลหญิงวัยเลยกลางคนในชุดขาว นั่งอยู่บนม้านั่งไม้ถือพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาอยู่ในมือเธอนั่งอยู่บริเวณนี้มาตั้งแต่เช้าตรู่แล้วแต่ณเวลาที่พูดคุยกับ BBC ไทยในช่วงสาย เสียงของเธอยังเปี่ยมไปด้วยเสียงสะอื้นไห้อยู่เป็นพักๆรู้สึกช็อกมือขาอ่อนไปหมดเลยทำอะไรไม่ถูกเรารับเสด็จพระองค์ท่านมานานเลยอยากมาให้กำลังใจพระองค์ท่าน มณีรัตน์เหล่าวเลิศวัย 64 ปีจากสมุทรสาครกล่าว เธอบอก BBC ไทยว่ามักไปรอรับเสด็จพระองค์ภาอยู่เสมอเพราะประทับใจในพระจริยวัตรที่ไม่ถือพระองค์และใกล้ชิดประชาชนมาก จึงเป็นเหตุผลที่เธอรักพระองค์มากและทราบดีว่าสิ่งที่เธอทำได้คือการให้กำลังใจอยู่ห่างๆและใกล้ชิดมากที่สุดเพียงหน้าโรงพยาบาล เราก็จะอธิษฐานพระสยามเทวาธิราชขอให้พระองค์ท่านหายประชวรมีพระชนมายุยิ่งยืนนานเพราะเราเห็นพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านมาตลอด พระองค์ท่านเหมือนเข้มแข็งทำงานเหมือนผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงถ้าเป็นเราคงทำไม่ได้แบบนี้ ถ้าไม่ติดธุระอะไรก็จะมาทุกวันให้ได้ วันนั้นณดุสิตธานี ก่อนปี 2523 ขณะที่วรวิมลทำงานเป็นพนักงานแผนกประชาสัมพันธ์โรงแรมดุสิตธานี เธอได้รับเสด็จพระองค์ภาขณะทรงพระเยาว์เป็นครั้งแรก เธอได้ถวายงานและได้รับพระราชทานโอกาสปรนนิบัติ พระองค์ภาอย่างใกล้ชิดซึ่งเป็นความทรงจำที่เธอยังจดจำได้มาถึงทุกวันนี้ นับแต่วันนั้นเธอยอมรับว่ารับเสด็จพระองค์และพระบรมวงศานุวงศ์มานับครั้งไม่ถ้วนและแม้จะทำงานในต่างประเทศเธอก็ยังได้รับโอกาสรับเสด็จสมาชิกราชวงศ์จักรี ตอนนั้นเป็นพนักงานบริการลูกค้าหรือ Ground Staff ให้กับ United Airlines ที่สนามบินลอสแองเจลิสในสหรัฐ ทางบริษัทบอกว่ามีคนสำคัญมากๆมา เราก็มาดูตายแล้วเป็นสมเด็จพระเทพ วรวิมลย้อนอดีตที่เธอเป็นหญิงไทยคนเดียวของทั้งสนามบิน LA รับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในระหว่างเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกาเมื่อกว่า 10 ปีก่อน แต่โอกาสสำคัญที่เธอไม่มีวันลืมและปรากฏเป็นหลักฐานเป็นรูปถ่ายอยู่ในสองมือ คือการถ่ายเซลฟี่กับพระองค์ภาเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2562 จริงๆแล้วไม่เคยรับเสด็จในวัง ส่วนมากจะรับเสด็จข้างถนน แต่วันนี้บอกกับตัวเองว่าลองเข้าไปในวังแล้วกัน จะไปนั่งที่ประตูวิเศษชัยศรีในพระบรมมหาราชวัง ในหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จมา พอดีพระองค์ภาก็เสด็จมาด้วย ความที่เราเป็นธรรมศาสตร์ด้วยกัน เลยอยากใกล้ชิดกับท่าน เลยเข้าไปกราบบังคมทูลท่าน ขอเซลฟี่ได้ไหมคะ ท่านก็บอกว่าได้ เป็นที่มาของรูปเซลฟี่ด้วยมือถือที่เธอประทับใจจนต้องปริ้นขยายออกมาเป็นที่ระลึก BBC ไทยถามเธอถึงเหตุผลที่ประทับใจและรักในพระองค์ท่าน วรวิมลตอบว่า ไม่เพียงเพราะเคยศึกษาคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์เหมือนกัน แต่เพราะพระองค์ภาทรงพระราชกรณียกิจที่ช่วยเหลือพระสงฆ์นิกรชาวไทยมากมาย อาทิมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากเป็นต้น อีกทั้งเธอรู้สึกว่าพระองค์ทรงงานอย่างมากและอาจจะมากเกินไป โพชฌังคปริต เมื่อตะวันเริ่มลับฟ้า เสียงสวดมนต์เสียงกังวานค่อยๆดังขึ้นจากพระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร เมื่อเข้าไปภายในที่นั่งหลายสิบฝั่งซ้ายมือเป็นคณะสงฆ์ของวัด ส่วนซีกขวามือเป็นเหล่าตำรวจในชุดสีกากีชายชุดเหลืองและผู้ที่ผูกผ้าพันคอสีเหลืองของจิตอาสาพระราชทาน คณะสงฆ์ข้าราชการตำรวจและจิตอาสาเหล่านี้กำลังสวดมนต์อย่างพร้อมเพรียงในมนต์บทโพชฌังคปริตที่นิยมสวดในเวลาที่บุคคลที่เกี่ยวข้องและคนที่เคารพนับถือไม่สบาย พระมหานพพรอริยาโนผู้ช่วยเจ้าอาวาสเล่าว่า บทนี้ก็มีเรื่องสืบมาตั้งแต่พุทธประวัติว่า มีพระมหาเถระอาพาธ พระพุทธเจ้าก็นำบทสวดนี้ไปสวดให้ท่านฟังให้ท่านมีพละกำลังหายป่วยและสบายขึ้นมา นี่เป็นการสวดพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาตามประกาศของสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคมเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม ในประกาศระบุว่าสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานคณะกรรมการมหาเถรสมาคม ทรงมีพระบัญชาโปรดให้สำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคมแจ้งวัดทุกวัดทั่วราชอาณาจักรและวัดไทยในต่างประเทศ ให้คณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาเป็นพิเศษต่อจากการสวดมนต์ทำวัดเช้าและทำวัดเย็นเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทุกวันนับแต่บัดนี้ พระมหานพพรอริยาโนอธิบายว่าการสวดมนต์นั้นแม้ผู้ฟังอาจไม่ทราบคำแปลแต่ก็เป็นสื่อให้ผู้ได้ยินเจริญศรัทธาแล้วก็จิตใจก็พลอยสงบไปด้วยแม้แต่ผู้สวดเองก็มีจิตสงบ ให้ท่านมีพละกำลังหายป่วยและสบายขึ้นมา พระมหานพพรอริยาโน ส่วนทางวัดนั้นปกติจะทำวัดเช้าและทำวัดค่ำอยู่แล้วประกาศของมหาเถรสมาคมจึงไม่ได้เป็นการร้องขอที่มากเกินกำลัง โดยทางวัดก็จะนำบทสวดสำคัญไม่เพียงแต่โพชฌังคปริตมาสวดซึ่งล้วนแต่เป็นบทสวดมนต์ที่เกี่ยวข้องกับราชสำนักทั้งสิ้น รวมถึงทางวัดได้ประพันธ์บทเกี่ยวกับการถวายพระพรและอำนวยพรซึ่งล้วนแต่เป็นเรื่องที่ให้พระราชสำนักมีเกษมสำราญโดยเฉพาะด้วย อย่างไรก็ดีสังคมออนไลน์ทั้ง Facebook และ Twitter มีการพูดถึงการประชวรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาด้วยแง่มุมที่หลากหลายแต่สำหรับวรวิมลแล้วตอนนี้สิ่งที่เธอจะเชื่อถือเพียงอย่างเดียวคือประกาศของสำนักพระราชวัง ไม่ฟังใครละคือไม่ฟังอะไรเลยในไลน์ในอะไรเราจะคอยฟังแต่สำนักพระราชวังอย่างเดียววรวิมลบอกกับ BBC ไทย Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ